สวัสดีครับ FC ของสถานีตำรวจภูธรปลาปาก พบกันอีกเหมือนเดิม วันนี้วันที่ 2 กันยายน 2568 เวลา 8 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรปลาปาก ได้เข้าแถวเคารพธงชาติ ร่วมสวดมนต์ไหว้พระ และกล่าวคำปฏิญาณตน โดยมีพันตำรวจเอกวัชรพลสว่างแผ้ว ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปลาปาก เป็นผู้นำแถวเคารพธงชาติ พร้อมทั้งตรวจทรงผมและเครื่องแต่งกาย และได้ให้โอวาทแก่ข้าราชการตำรวจ จากนั้นได้เข้าร่วมประชุมประจำเดือนกันยายน เพื่อรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานในรอบเดือนที่ผ่านมา เรื่องการปราบปรามอาชญากรรม การป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน การป้องกันและปราบปรามยาเสพติด การอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชน งานมวลชนสัมพันธ์ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสวัสดิการของเจ้าหน้าที่ในองค์กร ในโอกาสนี้ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปลาปาก ได้กล่าวชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนาย ที่ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยในช่วงงานเทศกาลกินต่อหัวเสือโลกที่ผ่านมา โดยสามารถป้องกันอาชญากรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่มีเหตุทะเลาะวิวาทที่ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต และไม่มีเหตุทรัพย์สินของประชาชนเสียหายจากการลักขโมยหรือโจรกรรมแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังได้มีการหารือถึงแนวทางการ และวางแผนการปฏิบัติหน้าที่ในเดือนถัดไป เพื่อให้การบริการประชาชนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นที่พึ่งพาได้อย่างแท้จริง